ครับผม เดี๋ยวฟันขี้ดินออกครับมันมีดินโอบเต็มเลยครับเป็นเป็นไม้ประดู่ครับไม้ประดู่ร่อนแก่น ไม้ประดู่เท่านี้นี่อายุมันน่าดีบ่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับผมเอารถไถดึงเงินจากก้นคลองมาครับอ่าคลองน้ำนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาเครื่องตัวนี้มา ตัดให้พี่น้องมึงครับ ครับ arto เจ็ดห้าศูนย์ครับ ตัวเดียวผมมามาล่าสุดนะครับที่จริงตัวนี้มันก็มีขายโดนแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งเอามาเอามาขายนะครับผม มาลองว่ากำลังแรงมากเขานี่เป็นยังไงครับ กายแห้งซับกันกับตัวเก่าผมแหละพี่น้อง ตัวเก่าผมที่ว่ามันมีอันตัวหมุนปีกของอากาศด้านบนที่ว่าเป็นอันเป็นน็อตหมุนนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น อ่าเป็นแบบเก็บล็อกแบบนี้ครับนี่ครับต่างกันแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า กำลังแรงมากเขาจะประมาณไหนครับผมอ่ะลุยเลยตัดได้เบิ่งครับ โอ้แข็ง <laughs> บางอย่างแข็งเลยพี่น้องไงครับ เดี๋ยวสิเบิ้ง อันผมสิได้ไหมนะครับผมเลยตัดบางๆครับครับตัดเห็ดคลิปไปเบิ้งซื้อนะครับ คันนี้ตัดหนาๆโอ้หนาสิได้เนาะไม่ยางง่ายเนาะจะเบิ้งไงปะ สวยครับ ไม้ประดู่ครับประดู่โอ้โหงามมาก เอาไว้เฮ็ดทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
Okay.
ครับ นี่ครับทีบีเบิ้งครับตัดบางๆสองอันครับ เออ เอ่อครับเบิ่ง แข็งขนาดเลยพี่น้องผมเสียว <laughs> โซ่มันเส้นน้อยนะครับผมเสียวไหม ผมเสียวยันโซ่ขาดแต่ว่าโซ่มันก็บ่ขาดมาง่ายแต่ว่าคันเฮาบ่กระชากมันแห้งครับ อันเฮาเร่งเครื่องเนี่ยครับเฮาเร่งเฮาพยายามอุ้ยอู้น้ำมันย่อย เฮาเร่งเฮาจะไปกดปวดปวดแห้งครับจะกระแทกแห้งเฮาค่อยๆเลี่ยลงค่อยเลี่ยงลงไปจังซี่ครับกัดโสนมันบ่โดนกระชากแห้งโสนมันบ่ขาดดอกพี่น้อง อ่ามันบ่ขาดดอก เออครับผม <coughs> ครับเดี๋ยวว่างไปก่อน <laughs> เอ่อครับพี่น้องท่านใดคันสนใจนะครับคันสนใจเครื่องตัวนี้ก็ให้ทักมาครับผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงนี้ครับนี่แวบนี่ครับ อ่าเบอร์นี้มันเป็นเบอร์ไลน์แหละเป็น ไอ ดี ไลน์ผมนำครับ คือว่าคันมีงบประมาณตั้งงบไว้คือว่าประมาณห้าพันคือว่าบ่เกินห้าพันนะคือว่าอยากได้เครื่องราคาเดี๋ยวว่าสี่พันกว่านะครับผมผมแนะนำตัวนี้เลยครับ arto เจ็ดห้าศูนย์ อี ตัวนี้ครับผมอ่า ตัวนี้กำลังแรงม้าปรับแต่งจูนเครื่องแล้วก็ อ่า สามจุดห้า แรงม้า ถึง สามจุดแปด แรงม้าสิอยู่ประมาณนี้ครับถือว่าแห้งดีเติบอยู่ แล้วก็ตัวนี้นี่สามารถใส่บาร์ยาวได้ถึงยี่สิบสองนิ้วสบายๆนะครับแบบกำลังบ่ตกนะครับ เหมาะสำหรับในการที่ไปพาไม้หรือว่าจะไปโค่นไม้ใหญ่จังซี่นะครับผม ตัวนี้โอเคเลยกันนะพี่น้อง ผมกลับมาขายครับผม <laughs> มาขายกันสนใจกับทักมากครับผมอ่าเอ่อเบอร์เนี่ยเว้าแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งอีกปากหนึ่งครับสรุป ครับผม